ค่ะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องตูมตาม Channel ครับ กดไลค์ยิงแค่หายแน่ ครับผมบรรยากาศดู พี่น้องตูมตามหนาวหนาวพี่น้อง และแรกปีนี้หนาวคักครับ ได้อาบน้ำ อาบน้ำร้อนอยู่พี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะตัวซาดผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ตัวซาด ตูนทุกของครับ หนาว หนาวเมื่อมือเมื่อค่ำนะครับผมเปิดพัดลมครับเอาอากาศเย็นเย็น ร้อนแน่หนาวแน่เนาะ เพราะว่าผมตัวซาดติดน้อยเนาะ <laughs> ไปโรงเรียนมาให้ใส่กันหนาวนะครับ อ่าก็โดดตัวซาดคือ ผู้เฒ่าล่ะนะครับ ปู่เฒ่าหน้าเฒ่านะครับใส่แสกกันหนาวเด้อ ใส่แสกกันหนาวแน่ เอากับปีนี้ หนาวหนาวพี่น้องนอกตามหนาวคือกัน หนาวแน่ร้อนแน่ก็สามไม่รุ่นเนาะครับ <laughs> ภาษารุ่นมันก็เย็นหนาวแน่พี่น้อง น้องตูมตามเคยเบื่อคลิปบ่ครับ ตัวคลิปน้องว่า กล้อง มีปัญหาเรื่อง ติดธุระสำคัญน้องตูมตามอยู่ เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะนะครับลงวันที่สามสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอบคุณขอบคุณให้ยังไงยังแค่หายแน่ นะครับ <coughs> ครับวันนี้มี ข่าวไล่ ข่าวไล่ข่าวด่วน นะครับคือรถพ่วงสิบล้อ รถ หมอลำ เพชรน้ำเพิ่นนะครับ อ่าคือรถ รถแหกโค้ง อยู่มหาสารคามนะครับผม ไปเห็นเฟซบุ๊กของหัวโจอยู่นะครับ อันนี้คือเลขท้ายรถเนาะครับผม ทั้งหมดหกนี่ครับ ตัดออกครึ่งนึงเป็นเลขท้ายสองตัวก็มีล่างบนล่างนะครับ ล่างคือ แปด สี่ แปดสี่หนึ่งหนึ่งสามสามไปน้อง คือรถของหัวหน้า เฮโคงนะครับว่ารถล่ม ตุมหาสารคามมาเพิ่มนะครับ เพชรน้ำเพิ่น นะครับหัวหน้าโจ เนาะ เป็นไงเนาะเนาะคนว่าเจ็บเจ็บสาหัสบ่ นะครับผมห่วงเด้อนะครับ ขี่ระวังระวังระวังนะครับ กลัวว่ากลัวหลับใน นะครับผม นี่คือเลขต้องกลุ่มตามซะแนวนะครับเด้อหมายเลขของ รถ แหกโค้งครับแปดสี่หนึ่งหนึ่งสามสาม ผมซื้อสามสามเนาะครับ ครับผมขอขอโทษขอโทษขอโทษด้วย เอฟ ซี ผมไอไปเศร้านะครับ ผมมักมักน้องครับเลขล่างสามสามและหนึ่งหนึ่งนะครับผมเลขล่างเลขบนคือเลขแปดสี่ตัวเดียวเลยครับบนน้องแปดสี่เลขล่างสามสามสิบเอ็ดนะครับว่าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับบ่มีตัวกลับน้องครับเลขนี้ไม่มีตัวกลับเด้อ เอฟ ซี นะครับผมขอฝากน้ำแน่ให้น้องผมตาม channel หนึ่งแน่สองแค่แน่เนาะอากาศเป็นนี่อากาศหนาวหนาวน้องอุ่นดีอุ่นดีพี่น้องโจดสับหัวถับน้องเอ้ยโจดใส่แห้งผิวแดดแน่ปิงกาไฟแน่ที่ฮอดที่ถึงเออไก่ฮอดปีใหม่แล้วฮอดปีเก่าเนาะน้ำครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือเลขของรถหมอลำนะครับรถหมอลำแหกโค้งครับผมครับขอบคุณให้คนขับรถแก่ครั้งแรกให้มินี่นะครับของขับรถคนละหมอลำสาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพนมาเพชรน้ำเพิ่นให้ให้ไปให้ใครขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยเนาะนะครับให้ของซูเปอร์ครับผมสุกดติดตามผมเนี่ยนะครับกดติดตามคอมเมนต์กับกดกระดิ่งเนาะกดตามเนี่ยครับอากาศหนาวหนาวหนาวลมพัดมาพอดี <laughs> ครับนี่ครับคุณพี่น้องกดไลค์หนึ่งแค่มีสุขมีมาเนื้อนะครับเลขนี้งามงามเนาะเลขล่างสองเบอร์เลขบนตัวเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนาะเนาะตามน้ำครั้งหนึ่งครับเลขของรถอ่ารถสิบล้อนะครับบรรทุกรถแหกโค้งสาวน้อยเพชรบ้านเพลินนะครับผมเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพนนะครับเพชรน้ำเพลินนะครับผมกดติดตามให้ผมเยอะๆครับให้คนขับรถนะครับผมหายเจ็บหายปวดซะนะน้องจำห่วงขออนุญาตครับจะหน้ามากไม่นอกตามของโกดเนาะจุดซอยขอกลับมาสวัสดีครับ